สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะให้พอ แผลครับ แผลที่ ทำเข่าไป เดี๋ยวมาพอตัวนี้ก่อน ซันนี่ครับ ตัวนี้ก็อายุ สี่เดือนปลายครับ เกือบจะห้าเดือนละ แผลเขานี่ แห้งดีครับ แต่ที่ขนมันมาจ้อกันบนนั่น แทบจะไม่มีแผลเลยครับ แผลมันปิดดี เพราะว่าขุดไปน้อยเดียวครับ ตัวนี้ว่าจะขายแล้วครับ <laughs> เพราะว่าจะ หย่านมแม่มันไปเลย เป็นบีฟมาสเตอร์ครับ ทำเขา ทรงหัวนี่ อาจจะบ่งามบ่มีหัวจุกครับ นี่ สเก็ตรอบสอง ยังแข็งอยู่ ตัวนี้กู้นครับ นิสัยดี กินหญ้าเก่งกินทุกอย่างครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาครับผม ราคาบ่แพงครับ หมื่นปลายน้อยๆครับ ใจก็อยากจะเก็บอยู่ <coughs> เพราะว่า งัวมัน กินดีครับกินทุกอย่างเลย กินหญ้ากินเพียงกินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับงัวตัวนี้ ผมยังไม่ได้ยานมแต่นะ แค่แยก แม่มันนอน ช่วงเมื่อคืนครับเมื่อวันก็จะได้กินนมประมาณ ช่วงเช้าครับ ยังกินนมแม่อยู่ แต่กระดูกนี่ เริ่มใหญ่แล้วครับ เริ่มสูงขึ้น แผลที่ขุดเขานี่บ่ต้องห่วงครับ แห้งดีครับ รอสะเก็ดรุดก็เอายาม่วงเขาแต้มซ้ำเข้าไป ก็สนใจติดต่อมาครับผม ศูนย์เก้าหกหกเจ็ดแปดสามแปดหกครับ ขายครับขาย ถ้าขายตัวน้อยก็จะเก็บตัวนี้ไว้ครับ <coughs> เพราะว่าตัวนี้มันปีปลายละ ก็ประมาณปลายปีนี่ก็สองปีครับ สองปีก็เผื่อไปแหมประมาณปีหน้าก็ขึ้นผสมได้แล้วครับ แต่ตอนนี้ยังผสมไม่ได้เดี๋ยว ตัวนี้เลือดเจ็ดสิบห้า ตัวนี้เลือดบีมาเตอร์ห้าสิบครับ แม่เป็นลูกผสมบามัน รับประกันความแดงครับ รับประกันนิสัย รับประกันตำหนิครับ เป็นงัวลูกคอกครับ ป้อเป็น ซี วาย ศูนย์ศูนย์เจ็ด น้ำเชื่อกรมปศุสัตว์ครับ มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมก็ขุดเขาคนเดียวเหมือนกัน ทรงหัวเริ่มมาแล้วครับ นี่ ตัวนี้จะงามกว่าวันดีครับ งามกว่าปีมัน เพราะว่าหัวนี่ใช้วิธีขุดเขา หัวมันก็จะเป็นจุกน้อยหนึ่งครับ ทรงดีกว่า แต่น่าจะไปถึงจุกแบบนั้นนะ จุกอันนั้นนี่เป็นสายเลือดมันดีครับ ตัวนี้เริ่มเปลี่ยนขนแล้วครับ ถ่ายขนละ ดูงามขึ้นมาแล้วครับ ตัวนี้ประมาณสิบเดือนครับ อายุประมาณสิบเดือน ยานมเรียบร้อยแล้วครับ เป็นตัวแม่ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ขายครับ ขาย รับประกันความแดงครับ เป็นสายเลือดกลมครับ แต่ผมนี่เอามาผสมเสร็จก็เกิดมาก็ขุดเขาครับ ขุดเขา มันก็ดูดีมีราคาครับ หัวที่เกยเป็นหูนี่ไม่ต้องห่วงครับ แผลมันจะชิดไปคนเดียว ไม่ต้องเป็นห่วง อันนี้ก็หนังมันก็เริ่มเข้ามาชิดกันแล้วครับ ใกล้จะสนิทละ ตัวนี้เป็นตัวแม่มั้งครับ ปิดนมไปละ ยานมไปละ พร้อมย้ายครับ พร้อมย้าย แต่นิสัยนี่จะบ่เหมือนซันนี่ครับ นิสัยจะออกแหครับ แต่ถ้ามีของกินให้นี่สบายเลย <laughs> เดี๋ยวท่าพอครับ ตัวนี้ก็ใกล้จะเกิดแล้วครับ อ่ะ เร็ว มา มาเร็ว <laughs> โอ้โห กินหล่อยังบ่มาเลย ตัวนี้จะแห่ครับ บ่เหมือนซันนี่ ซันนี่นี่จะเชื่องครับ กุ้นกว่า ตัวนี้ก็น่าจะเกิดประมาณปลายเดือนมีนานี่นะครับ อ่ะ ตัวนี้จะเชื่องครับ แต่มันกลัวผมยับพ่นยา แมงคบมันครับ แมงหุม เดี๋ยวจะคอยอัปเดตตอนมันใกล้จะเกิดให้พอไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เก้าหางมันยกละ ก็เหลือแค่เอ็นมันยุบครับ เส้นเอ็นสองข้างนั่น มันท้ายมันลดครับ นี่ครับ แม่ของซันนี่ แม่ของบีฟมาสเตอร์ครับ แม่มันนี่ ตัวใหญ่ตัวยาวครับ แต่ตอนนี้มันผอม ตอนที่มันอ้วนท้วนสมบูรณ์มันก็ดูใหญ่ดูงามครับ ลำบึกเลย แต่มันมีเวลาฟื้นตัวน้อยครับ ตอนเลี้ยงไออิน แล้วผมทำฮอร์โมน ลองทำฮอร์โมนพอ แล้วก็ผสมรอบแรกมันมาติด ผสมซ้ำก็ได้ซันนี่มาครับ มันก็เลยมีเวลาในการสร้างเนื้อสร้างตัวมันน้อย อาหารการกินก็บ่ค่อยดีครับ มาเลือกนักขนาด ถ้าใครสนใจจะเหมาเป็นกู้แม่ลูกก็ได้ครับ กู้ซันนี่นี่ นี่ตัวแม่มัน ก็ติดต่อมาได้ครับ แม่มันน่าจะผอมหน่อยครับ แต่ถ้ามันได้อ้วน ถ้าหันตอนมันอ้วนนี่ บอกได้คำเดียวว่ามันงามครับ <coughs> ส่วนแม่นี่กลับสัตว์ครับ กลับสัตว์ กลับสัตว์ไปเมื่อวันสองวันก่อนครับ เป็นสัตว์มาตรงรอบ เป็นสัตว์ก่อนครับ เดี๋ยวต้องเช็ครอบหน้ารอบหนึ่ง เป็นสัตว์แน่นอนนะครับ แต่มันมาตรงรอบ ต้องคอยดูไปครับ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนครับ ปล่อยมันก่อน ก็บ่ไปไหนนะ ปล่อยมันไปเล็มตามมันนี่ครับ ตัวนี้คือปีของแก้วตาครับ ใจยาป้ายเขาครับ มันก็เลยหัวมันทรงแปลกๆหน่อย ถ้าเรื่องความงามนี่ได้อยู่นะ แต่ยังบ่เป็นสัตว์เลยครับ สักรอบเลย มันต้องรอหน่อยครับ สองนี่ก็เป็นสองตัวนี่ก็เป็นงัวสาวครับ ตัวนั้นก็สาวอยู่ ตัวนี้ก็สาวอยู่ ผสมไปบติดครับ ผสมไปเตื้อเดียวอยู่ การที่เรามีงัวปู้ประจำคอกนี่มันก็ดีนะ บ่ดีนักก็ดีน้อยครับ มีงัวปู้ที่พร้อมผสมนี่ แต่ต้องบ่ใจงัวที่ขึ้นทับลูกขึ้นทับแม่ ถ้าจะอันนี้ก็บ่ไหวครับ เป็นเลือดจิตแน่นอน ถ้าขายอินออกมาได้ก็จะเก็บไว้นะครับ มันกินเพียงมันขายบ่ออกครับ <laughs> งัวดำนั่นก็ลูกแม่แสนดีเหมือนกันครับ ความสูงนี่ มันเป็นงัวปีปลายครับ แต่ความสูงนี่มันเท่ากับงัวอายุสองปีสามปี ความสูงนี่รุ่นเดียวกับงัวตัวนี้เลย อายุมันน้อยกว่าครับ แต่มันเป็นงัวปู้ การเจริญเติบโตมันจะไวกว่างัวแม่ครับ เหมือนกูนี่ครับ ตัวน้อยนั่นสี่เดือนปลายครับ ตัวใหญ่สิบเดือนครับ แต่น้ำหนักนี่ใกล้เคียงกันนะ บีฟมาสเตอร์พอเหมือนตัวน้อยครับ แต่มันแน่นครับ มันหนักแน่น บราห์มันนี่จะสูงครับ แต่บ่ค่อยหนักเท่าใด น้ำหนักมันน้อยครับ เรื่องกินหญ้าก็บีฟมาสเตอร์จะดีกว่า ใครที่ประสบปัญหาเรื่องการขุดเขาแล้ว เวลาสะเก็ดมันหลุด ก็ ถ้ามีหู บ่ว่าหูใหญ่บ่ว่าหูน้อยครับ ก็คอยเอา ยาม่วงแต้มแต้มแต้ม บ่ดีให้มัน บ่ดีเทครับ ห้ามเท ยาม่วงลง ในหูที่เป็น ปากแผลเนาะ บ่ต้องเทลงครับ เพราะมันก็เหมือนเป็นโพรงไซนัสครับ ไซนัสของคนนี่แหละ บ่เชื่อก็ลองปิด หูดังงัวพอ เขาจะได้ยินเสียงลมหายใจงัว <laughs> ออกมาจากหูนั่นครับ ก็คอยใช้ยาม่วงแต้ม แล้วก็ใช้ยากันหนอนแมงงนครับ หนอนแมงวัน โรยโรย ตามแผล แล้วก็ คอยเช็คครับ หมั่นเช็ค บ่ดีให้มี หนอนแมงงน หนอนแมงวัน เข้าไปรบกวน แผลมันจะแห้งเร็วครับ ถ้าเราคอยดูแล แล้วก็ใช้เวลาประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับ มันก็จะแผลมันก็จะหด แล้วก็ หูมันก็จะหายไปครับ ไม่ต้องกังวลครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ขุดลงลึกนะ ขุดแค่ เผาเซลล์เขามันบ่ได้ แต่ตอนมันหลุดมามันก็ มันหลุดก่อนเวลาครับ มันก็เลยเป็น เป็นหู บางทีงัวตัวใหญ่มันนี่ไปจนมัน แล้วก็บางทีมันก็ไปจนคอก สะเก็ดมันก็เลยหลุดก่อน มันเกิดขึ้นได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้ารู้วิธีป้องกันแล้วก็บ่ต้องตกใจครับ คอยดูแลรักษาเอา มันไม่ใช่เรื่องยากครับ แล้วก็มันบ่ได้เป็นอันตรายต่องัวตัว การเจริญเติบโตของงัวก็ปกติดีครับ การขุดเขา มันบ่ได้ทำให้งัวแคระแกร็นนะ แล้วก็มันจะช่วยให้ หนึ่งก็คือความสวยงาม สองก็คือ ลด ความรุนแรงในการจนกัน ในคอกครับ นี่ งัวผมก็จะมีอยู่สองตัวครับที่มีเขานี่ เวลามันจนตัวอื่นนี่ก็ตัวอื่นก็เจ็บครับ อย่างแสนดีนี่มันบ่มีเขา มันจนตัวอื่นตึกตึกตึก มันก็บ่เจ็บครับบ่เจ็บเท่าแม่มั่ง แม่มั่งนี่จนบ่ปอมันจะคิดขึ้นแหม จะมีปัญหากันตลอดแสนดีกับแม่มั่งนี่ ตอนนี้แม่มั่งเริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วครับ ก็เลยจะทวงจ่าฝูงคืน ไปละ แต่แสนดีมันนิสัยดีอยู่ครับ มันไม่ได้ใครบวกตัวใด มันบ่ค่อยไปหาเรื่องครับ แต่แม่มั่งนี่เวลา กินอิ่มกินเต็มครับ มีบามีแฮงนี่ชอบมา แลตาใส่แสนดีครับ แล้วก็ปุ่งใส่เลย บางทีมันคึกครับ อากาศดีๆคึก วิ่งกลึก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 จนเลย จนแสนดีเลย แต่ดีนี่ไม่ได้ตั้งตัวเลยครับงัวมีเขานี่ อันตรายครับ ต้องมันพอครับ แต่มันให้ลูกงามอยู่ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ